เอานั่นก่อน ไปนู่นเลยเหรอคะ
ไปไปไปตาม ลายผักเปลี่ยนด้านกล่อง มาใส่ที่ด้านใหญ่ซะนะมาใส่ด้านใหญ่แทนท่านบอมมาใส่ปลาดูหันทางเดียว พยายามหันไปทางนู้นก็ได้พี่บอม ได้ดูแบบ
ขอไข่หน่อยค่ะเติมไข่หน่อย
ไข่อะไข่ขอไข่หน่อย ไข่ไข่ใส่ใส่ถ้วยมาพี่
บอกว่าในในก้อนสิ่งนายอย่างนั้นเลยเหรอ
เอาผักลาบไปเลย ผักลาบ เพราะว่าปลานี้คุยกับแม่ครัวแล้วทำมาอยู่แล้ว ครับ ไปครับ ปลาทูสดๆจากสตูลโยมเอามาถวายพันหมด อันนี้เป็นปลาทูราดพริกกับไข่ลูกเขยวันนี้
โรยโรยโรย
ไม่เป็นไร อันนี้ดีแล้วเพราะเดี๋ยวพอราดน้ำก็
ได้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 เลยมานี่ โอ้ใส่งาดำอีก ดูแต่โรยงากันเนาะ มาทานจังเลยบอกเลยเปิดเปิดร้านได้เลยอ่ะ
นี่ยังไม่แต่งหน้าเดี๋ยวอุปกรณ์แต่งหน้าแพงกว่านี้สองเท่า
ดอกอัญชันวันนี้
รังสรรค์ด้วยหัวใจ
ตอนนี้คือราดราดไปบางส่วนแล้ว เสร็จเสร็จเสร็จสักพักแล้วแหละ
เอาเอาห้องนี้ก่อนนะ ตะวันตะวันเดี๋ยวเปลี่ยนลายไปด้านนู้นก่อน
ไม่มันนี่มันนี่มันนี่
ต้องคิดทุกวัน ต้องให้มันตัดกันนี่ เอ่อ คุณครูปรีดาครับคุณครูปรีดามาโรยหอมเจียวหน่อยนะฮะ
ไม่คนนั้นไม่เขาบอกก็ไม่เคย
ถ้าถุงเป็นๆไม่ต้องใส่นะน้องน้ำปลา
ใจเย็นที่ประมาณใจเย็น เอาใหม่โซโล่จัง
แต่ว่าข้าวนี่เหมือนกับข้าวญี่ปุ่นเลยนะคะ
ใช่ใช่อันนี้อัน โยมพี่โอร้านไพจิตรสั่งเป็นข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้
ที่ใส่งาดำๆเผื่อมาแรงวันมันตกไป
มันจะกินเอาข้าวเนี่ย
กินผักไม่เป็น
นั่นแหละไม่ของมาเสร็จแล้วถ้าเกิดว่ายังไงยันพอไป นั่นแหละก็กลัวกลัวว่ามันเป็น
ในโครงการ ตั้งโรงทานตามดำริของเจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราช เนื่องใน เกิดเหตุการณ์ โรคภัยก็คือโควิดขึ้นทั่วโลก นั้นในส่วนของ คณะสงฆ์ จังหวัดสงขลาโดยการกำกับให้การสนับสนุน ของเจ้าท่านเจ้าคุณพระราชวรเวทีเจ้าคณะจังหวัดสงขลา ในส่วนของคณะสงฆ์อำเภอเมืองสงขลาที่อาตมาดูแลก็ได้เปิดศูนย์ห้าศูนย์ ก็คือศูนย์ช่วยเหลือวัดช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความ เดือดร้อนก็คือศูนย์ วัดไทรงามศูนย์ที่สองวัดหัวป้อมในศูนย์ที่สาม วัด เขาแก้ว ศูนย์ที่สี่ท่าน วัดอบวัดเต็มโพและศูนย์ที่ห้าก็คือ วัดทุ่งหวังในก็ได้มีการ แจกอาหารทั้งอาหารสดและก็อาหารแห้งเป็นการช่วยเหลือ วัดช่วยเหลือประชาชน นั้น ได้รับการ ตอบรับจากผู้มีจิตศรัทธา ในการสนับสนุนทั้งปัจจัยในเรื่องสิ่งของ และก็อุปกรณ์ต่างๆที่ทางศูนย์และก็ทางโรงทานที่ได้ตั้งไว้ ได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีเพราะนั้น ญาติโยมท่านใดที่ต้องการจะช่วยเหลือ ก็ช่วยเหลือได้ตามที่ท่านเห็นสมควรว่าจะช่วยในเรื่อง ปัจจัยในเรื่องสิ่งของในเรื่องอะไรก็แล้วแต่ ว่าทางศูนย์มีความต้องการอะไรบ้างนั้นสามารถที่จะเข้าไปได้เพราะฉะนั้น วัดใด ประชาชนท่านใดที่ได้รับความ เดือดร้อนในเรื่องของอาหารในเรื่องของข้าวสารก็ สามารถเข้ามาในศูนย์นั้นๆได้โดยเฉพาะศูนย์วัดไทรงามก็เริ่มเปิดตั้งแต่เช้าเป็นต้นไป แล้วก็เที่ยงก็คือ จบแล้วก็แยกย้ายไปสถานที่ต่างๆไปแจกวัดแล้วก็ไปแจกศูนย์ทุกศูนย์แม้แต่ส่วน ทหารตำรวจก็เราก็ไปดูแล